คะซึ่งถือว่าเป็นวันที่ประเทศไทยของเราต้องระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกเพื่อให้ประเทศไทยมีการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ติดตามความเป็นมาของวันรัฐธรรมนูญไทยจากรายงานค่ะ
Your Honor, I desire to express our keen appreciation of your kind and generous words of welcome, for the gift of the freedom of your city, and for this most friendly reception by the citizens of White Plains and Harrison. To live for some months at this green springtime of the year, in this beautiful county, in so spacious and restful a home, and surrounded by friendly and sympathetic people, will make our stay in America one long to be remembered. The courtesies and kindnesses that have been shown to us here in America will also deeply touch the heart of my people, in whom there has existed.
การพระราชทานคำให้สัมภาษณ์กับนักหนังสือพิมพ์สหรัฐอเมริกาในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเยือนเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีถือเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญไทยหลังพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่าจะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทยในคราวสมโภชพระนครหนึ่งร้อยห้าสิบปีซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยหลังจากนิวัตพระนครซึ่งขณะนั้นประเทศกำลังประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างหนักทำให้คณะบุคคลประกอบด้วยทหาร ตำรวจและพลเรือนเรียกตัวเองว่าคณะราษฎรเข้ายึดอำนาจการปกครองประเทศในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยก่อนที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นเมื่อสภาผู้แทนราษฎรร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นับแต่นั้นเป็นต้นมา ถือได้ว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญแล้วทั้งสิ้น สิบแปด ฉบับ ในวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกๆปี จึงถูกกำหนดให้เป็นวันรัฐธรรมนูญ โดยจะมีการจัดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลฉลอง ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม มีการวางพวงมาลาถวายสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด เพื่อระลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นเครื่องหมายที่กำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม กาญจนาสมบุญตัน ห้องข่าว เอ็น บี ที